มาการชี้แจงอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับน้องเชียร์ ฑิฆัมพร
คุณเชียร์ ฑิฆัมพรเนี่ย
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งในงานของวิกพระรามสี่เธอปรากฏตัวขึ้นมา
ทำไมฮะ ครับ อ๋อใช
นะฮะเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงเนี่ยแหละฮะแล้วก็มาร่วมงานแบบนี้ทำให้คนเนี่ยก็ตกใจว่าเอ้ย
่นี่เมื่อวานนี้เลยใช่ฮะ อืม ครับ
เป็นการกระโดดข้ามค่ายเพราะว่าเธอเนี่ยก็หมดสัญญากับทางต้นสังกัดตอนแรกเนี่ยมานานมากแล้ว
อืม ใช่
ไม่มีผลงานคราวนี้จะมามีกับอีกหนึ่งช่องคู่แข่ง
ครับ อืมฮะ
ก็ตกใจนะฮะก็เลยถามมาดูว่ามีการเซ็นืสัญญาแล้วใช่หรือไม่แต่
อ ม เออนะฮะแต่ทำไมคะ
ก็ยังมีคนตาดีแอบเห็นพี่เชียร์
ฮะ
ฑิฆัมพรเนี่ย
ครับ
ย่านถนนพัฒนาการ
อ๋ออีกหนึ่งช่อง
อีกหนึ่งช่องเช่นเดียวกัน
โอ้
นะฮะเป็นอีกค่ายหนึ่งเลย
ฮะ เออ
ก็ตกใจว่าสรุปแล้วอยู่ค่ายไหนกันแน่
อยู่ไหนอย่างไรแล้วเซ็นไหม
หรือว่าจะเป็นฟรีแลนซ์ไปเลยรับงานที่ไหนก็ได้หรือว่าเซ็นกับที่นี่แล้วแต่กระโดดมารับงานค่ายอื่นได้
อ๋อ อืม นะฮะ เอาล่ะนะฮะไปฟังจากน้องเชียร์กันเลยครับคุณผู้ชมครับ
เชิญครับ
คือจริงๆได้มีโอกาสมาร่วมงานก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเชียร์แล้วนะคะเราได้เป็นหนึ่งในนักแสดงแปดคู่ก็ดีใจแล้วนะคะคือไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องแบบถึงขนาดว่าเซ็นสัญญาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้พี่หน้องขอบพระคุณมากๆค่ะ <laughs> มันเป็นไปได้ก็ต้องขอบคุณนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็จริงๆยังตอบอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาหรือว่าเรื่องของละครไม่มีค่ะไม่มีไม่ได้ไปค่ะแต่ถึงไปก็ ไม่เป็นไรนะ <laughs> แต่ว่าคือไม่ตอนนี้คือไม่ได้ไปค่ะช่องอื่นๆก็มีค่ะเพราะว่าเราเป็นนักแสดงอิสระไงคือมันก็พอเราอิสระปุ๊บใครสามารถที่จะไปร่วมงานได้กับช่องต่างๆซึ่งเป็นเราก็มีโอกาสทางช่องต่างๆที่ติดต่อเข้ามาอยู่แล้วค่ะ
แต่เขาตอนนี้ก็ยังน่าจะอิสระอยู่น้องวียังไม่ได้แบบว่าบรรจุยังไม่ได้บรรจุ
ใช่ ก็เราก็เข้าใจว่านักแสดงเนี่ยเวลาเขามีโอกาสเข้ามาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะรับงานอย่างไรจะเซ็นสัญญาหรือไม่แต่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ผมเคยบอกว่าการที่ศิลปินนักแสดงเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์รับงานได้หลายช่องทำให้เราได้เห็นผลงานที่มันหลากหลาย
<laughs> นะฮะ ครับ อืมนะฮะ ถูกต้องใช่ ใช่ อืม ฮะ ครับ อืม ใช
หลายๆนัก่แสดงไม่มีโอกาสได้มาเจอกันก็มาเจอกัน
เออใช่ใช่
นะฮะตีบทกันไปคนละแบบนะฮะมีสไตล์ของตัวเองมันก็มีที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ
มันก็จะเป็นภาพใหม่ๆ ก็เป็นเรียกว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับมาเรื่อง
ครับ